สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดแพร่นะครับ แล้วก็ จุดที่เราจอดรถอยู่ตรงนี้ก็คือ อยู่ในเขตของอำเภอสองนะครับผม อยู่บนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สามหรือ เรียกกันทั่วๆไปก็คือถนนวังซ้ายนั่นแหละครับ ถนนวังซ้ายนี่ก็จะเริ่มต้นจาก โน่นแหละครับ แยกมาจากถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งตรง แยกไฟแดงบ้านร่องเข็มนะครับ ถ้าแยกซ้ายขึ้นมานะครับจะเป็นถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สามนะครับผม ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สามนี้ใช้ การสัญจรไปมาระหว่างอำเภองาวจังหวัดลำปางกับอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับผม มีอยู่สองช่วงครับ สองช่วงช่วงของทางลาบเนี่ยจะเป็นสี่เลนครับสี่เลนนะ แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่อยู่ที่ต้องขึ้นดอยขึ้นภูเขาเนี่ยช่วงภูเขาเนี่ยจะเป็นถนนสองเลนนะครับ ถนนสี่เลนทางลาบเราไม่ต้องพูดถึงครับยังไงก็ขับสบายสบายชิวๆนะครับแต่ว่ามันจะมีช่วงที่ขับยากก็คือ ขับ บนภูเขานะครับช่วงที่อยู่บนภูเขาเนี่ยอันนั้นจะขับยากหน่อยเพราะว่าเป็นถนนสองเลนแล้วก็แคบ แล้วก็ ถนนเส้นนี้ก็ขึ้นชื่อว่ามีรถพ่วงรถสิบล้อรถเทรลเลอร์เยอะมากนะครับ เวลาประมาณสัก สี่โมงห้าโมงเย็นเนี่ยโอ้โหเป็นแถวเป็นไม่รู้กี่สิบคันครับ ก็ วันนี้ นะครับจะพาเพื่อนๆไปดูลักษณะของถนนบนภูเขาของถนนวังซ้ายนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ ระยะทางก็จากตีนเขาฝั่งนี้ไปลงฝั่งโน้นตรงบ้านแม่ตีบอำเภองาวนี่ก็ประมาณสักสามสิบกิโล ได้ประมาณนั้นนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณสักสี่สิบนาทีนะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยแต่ก็ แต่ก็ น่าสนนะเพราะว่ามันจะเป็นข้อมูลในการเดินทางให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับที่จะมา เที่ยวจังหวัดเชียงรายจังหวัด พะเยานะครับต้องผ่านเส้นนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปไปครับ ถนนวังซ้ายขึ้นเขาก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี การขยายถนนอยู่นะครับ นี่มีการขยายถนนน่าจะเป็นถนนสี่เลนนะครับ ปกติจะเป็นถนนสองเลนแค่นี้ครับ เนี่ยแคบๆแค่นี้นะครับขยายไป ซ้ายขวาน่าจะเป็นถนนสี่เลนเลยนะครับ ถนน เนี่ยฮะรถ พ่วงรถสิบล้อรถ เทรลเลอร์วิ่งเยอะครับถนนออกจะเสียหน่อยนะไม่เสียหน่อยเสียเยอะเลยนะครับ วิ่งยากนะครับผม ก็ถ้ามาเวลากลางคืนก็ระวังหลุมหน่อยนะครับ ตกหลุมเนี่ย มีโอกาสที่จะลูกลูกหมากแตกเลยนะครับ <laughs> นี่ฮะ ถนนเสียเยอะครับเป็นช่วงที่ช่วงนี้เสียเยอะมากตั้งแต่เขาทำเริ่มขยายถนนมาเนี่ย เนี่ยจะเริ่มเสียเยอะแต่ก่อนผมวิ่งนะ ผมวิ่งแต่ก่อนที่ยังไม่มีการขยายถนนเนี่ยถนน เนี่ยสองเลนปกติเนี่ย ก็ดีนะครับไม่ได้เสียเยอะขนาดนี้นะครับผม แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้ามาถนนเส้นนี้ก่อนขึ้นดอยนะครับ ก่อนขึ้นภูเขาลูกนี้นะครับ ถ้าเจอรถเทรลเลอร์ รถพ่วงรถอะไรก็ช่างได้เป็นรถใหญ่นะให้รีบให้รีบแซงเลยนะครับ รีบแซงเลยเพราะว่าถ้าไปอยู่ในช่วงของภูเขามันจะแซงยากนะครับ ถนนมันจะแคบ ครับเนี่ยมีการขยายถนนนะครับ อัปเดตใหม่ เป็นสี่เลนครับผม เขาน่าจะทำทั้งเส้นนะครับ ไปถึงโน่นแหละครับ บ้านแม่ตีบอำเภองาวเลยนะครับ นี่ครับ รถพ่วงรถสิบล้อรถเทรลเลอร์เยอะมากครับ ถนนเส้นนี้ ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับเป็นอย่างมากๆเลยนะครับ อย่างสูงเลยนะครับ ยิ่ง ช่วงฝนตกด้วยแล้วเนี่ย ถนนลื่นอีกต่างหากนะครับ ต้องระวังให้ให้มากเลยนะครับขับถนน ขับรถบนถนนเส้นนี้นะครับ อย่างนี้ที่เจอรถเทรลเลอร์แบบนี้ครับ จังหวะแซงเนี่ย หาจังหวะแซงยากมากครับ ข้างหน้าก็ไปเจอรถอะไรอีกไม่รู้ รถใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ จังหวะแซงยาก ถ้า รถใหญ่เขามีน้ำใจนะครับเขาก็จะตีไฟให้เราแซงได้นะครับ แต่แต่บางคันเขาจะไม่ เขาจะไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับเขาจะไม่ตีเขาจะไม่ไม่ บอกทางให้เราเลยนะครับ ให้เราเสี่ยงเอา แต่เราเราก็ต้องมีความมั่นใจด้วยนะครับ ว่าถนนข้างหน้ามันโล่งเราถึงจะแซงขึ้นได้นะ นี่เห็นไหมครับ มีแต่รถพ่วงรถใหญ่ทั้งนั้นนะครับ จังหวะนี้เราแซงได้ครับ ถนนโล่งนะครับ เพราะว่าเลนเรามันเป็นสองเป็นเป็นสองเลนนะฝั่งนี้ฝั่งขวาเป็นเลนเดียว เราแซงได้นะครับ ต้องมั่นใจด้วยนะครับ ข้างหน้าก็เป็นรถ โอ้ รถเกรดอีกต่างหาก อ้าว ช่วงนี้เราก็ยังแซงง่ายนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าเลนฝั่งเราเนี่ยจะเป็นสองเลนนะครับ แต่ฝั่งที่ฝั่งที่มาจากอำเภองาวจะเป็นเลนเดียว ช่วงช่วงนี้เราเลนเราเรา เราไอ้แซงได้แซงง่ายนะครับ แซงไปแล้วก็ใช่ว่าจะไม่เจออีกนะครับอย่างเงี้ยแซงไปแล้วก็ยังไปเจออีกนะครับ เจออีกสองคันนะครับ นี่ครับ เราต้องแซงครับ ตัดสินใจแซงไปเลยนะครับ ผมโล่งๆแซงไปเลยเพราะว่าของเราเป็นเป็นสองเลนครับ นี่แล้วก็รอด แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับข้างหน้ามีอีกครับรถใหญ่นะครับ <laughs> เผลอๆเราได้วิ่งตามรถใหญ่ไปจนถึงโน่นนะครับ มันไม่ตีบนะครับ ถ้ามันแซงยากจังหวะที่รถเยอะจริงๆนะครับ ลักษณะถนนเป็นถนนสามเลนครับ สลับไปมา ขวาซ้าย จะ เลนหนึ่งฝั่งหนึ่งจะเป็นสอง สองเลนนะครับวิ่งสองเลนและอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นวิ่งเลนเดียวก็จะสลับกัน ซ้ายขวานะครับ นี่ฮะก็จะมีการขยายถนนนะครับ นี่ ขยายออกก็ก็ดีนะครับถ้าขยายถนนได้ก็ดีเพราะว่ามัน มันรถมันเยอะแล้วก็เป็นรถใหญ่เยอะด้วยนะครับถ้าเป็นถนนสี่เลนได้เนี่ยก็โอ้โหสุดยอด ทำเวลาได้ดีนะครับ เราไม่ต้องมาวิ่งตามรถใหญ่นะครับ แต่ขอชม ขอชมน้ำใจรถใหญ่เส้นนี้นะครับก็มีน้ำใจนะครับส่วนมากจะตีไฟให้เรานะครับเปิดก็จะบอกทางว่าไปแซงได้แซงไม่ได้เขาจะบอก เกือบทุกคันนะครับมีน้ำใจนะครับเส้นนี้ สุดยอดครับ ระยะทางในการขึ้นเขาลูกนี้ประมาณสักสามสิบกว่ากิโลครับ แล้วก็ข้างหน้าเราก็จะมีจะมีมันจะมีอยู่สองโครงการนะครับในการทำถนนเส้นนี้ โครงการแรกก็คือการขยายถนนนะครับแล้วก็เราก็จะไปเจอ อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการรถไฟรถไฟเด่นชัยเชียงของนะครับก็จะตัดผ่านถนนเส้นนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เขากำลังมีการทำอุโมงค์อยู่ฝั่งซ้ายมือนะ โอ้ ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ อีกหน่อยใครจะไป เชียงของไปเชียงรายจากเด่นชัยจากกรุงเทพเนี่ยนั่งรถไฟสบายครับสายเดียวเลยสบายสบายสบายครับ นี่ครับด้านหน้าเราที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาก็ทำกำลังทำเป็นอุโมงค์รถไฟตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือ ถ้าไม่รีบแล้วก็ ชิดซ้ายไหมครับถ้าใครจะแซงก็ให้เขาแซงไปครับเราไม่ต้องรีบนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้ามาแล้วเจอฝนตกในช่วงบนเขานี่ก็ ต้องใช้ ความระมัดระวังอย่างสูงเลยนะครับ เพราะมันอันตราย รถเยอะแล้วก็มีโอกาสที่จะลื่นด้วยนะครับ เจอหลายคันเหมือนกันนะ มาช่วงฝนตกแล้วก็ รถถลายลงข้างทางก็เยอะหลายคันนะ เราจะไปจบคลิปที่บ้านแม่ตีบนะครับบ้านแม่ตีบ บ้านแม่ตีบนี่ก็ขึ้นอำเภองาวจังหวัดลำปางครับ ข้างหน้าก็มีคันหนึ่ง เป็นรถพ่วง สิบล้อ แต่ยังดีที่ทางเลนเรามันเป็นทางเรามันเป็นสองเลนอยู่เราแซงได้ แต่แซงก็ต้องดูด้วยนะครับไม่ใช่แซงอย่างเดียวว่าตัวเองเป็นสองเลนแล้วแซงไม่ได้นะครับต้องดูว่ารถเข้ามาหรือเปล่าด้วยนะ ตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นครับสี่โมงเย็นนี่ยังไม่ค่อยมีรถรถใหญ่วิ่งเท่าไหร่รถก็ยังไม่ไม่ค่อยมีเยอะนะครับ ถ้าประมาณสักประมาณห้าโมงขึ้นไปนะเอาละนั่นแหละแน่นอนครับ ทั้งรถเล็กรถใหญ่โอ้โหวิ่งกันตามตูมกันเป็นแถวนะครับ ถ้าใครใจร้อนนี่วิ่งเส้นนี้ อันตรายนะครับอย่าไปใจร้อนนะครับใจร้อนแซงแซงอย่างเดียวนี่มันเราอาจจะเจอแจ็คพอตได้นะครับ ใจเย็นครับยังไงมันก็ถึงอยู่แล้ว ขับรถชมวิวไปครับ <laughs> ไม่ต้องรีบนะครับ ขับรถเส้นนี้หัวร้อนไม่ได้นะครับหัวร้อนนี่มีโอกาสเจอแจ็คพอตนะ แล้วก็ห้ามจี้นะครับถ้าจี้มีโอกาสชนท้ายด้วยนะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าไปยัง ที่เขาทำทางรถไฟ ก่อสร้างทางรถไฟ เด่นชัยเชียงของนะครับ อีกหน่อยผมว่าสักประมาณสักปีหนึ่งเนี่ย ถนนเส้นนี้ก็จะกลายเป็นถนนเส้นสี่เป็นถนนสี่เลนนะครับ เพราะว่าเนี่ยเขา กำลังมีโครงการก่อสร้างกันมาเรื่อยๆอยู่นะครับ จะมีหลุมอย่างเงี้ยเป็นช่วงๆนะครับ ก็ขับมาก็ระวังหลุมด้วยนะครับมันจะมีบางหลุมที่มันลึกนะครับตกลงไปนี่มีโอกาสยางแตกได้เลยนะครับถ้ามาเร็วๆ <laughs> ลึกลึกจริงๆนะครับไม่ใช่ลึกทำไม่ใช่ลึกเล่นๆนะลึกจริงๆนะ บางหลุมบางหลุมนี่ลึก <laughs> ฝนน่าจะหยุดตกไปเมื่อกี้เพราะว่าเห็นมีรอยน้ำ หรือน้ำมันไหลมาจากไหน จากบนเขาหรือเปล่า ช่วงนี้ถนนยังโล่งครับ ชิวๆได้นะ ถ้าหลังห้าโมงไปเนี่ยโอ้โห ทั้งขาไปขาล่องครับ โอ้โห รถพ่วงรถเทรลเลอร์เต็มนะครับ รถเก๋งรถกระบะ เพียบ มีศาลา นั่งพักนะครับ ริมทางตรงนี้มีห้องน้ำห้องท่าให้ด้วยครับ เข้าห้องน้ำได้ตรงนี้ พะเยาเจ็ดสิบหก เชียงรายหนึ่งร้อยสี่สิบหกครับ ทุกคันใช้เกียร์ต่ำ ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หน้ามีการก่อสร้างถนน ก่อสร้างถนนก็บอกให้เราเบาๆมีคนโบกอยู่ข้างซ้าย จะมองเห็นไหมนั่นน่ะ <laughs> นั่งอยู่ข้างในเกิน <laughs> วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากครับ สดใสมากๆ ยี่สิบแปด สิงหาหกแปดครับผม เมื่อวานนี้มีฝนวันนี้ไม่มีสักเม็ดเลยครับ สว่างไสวแจ้งโล่งแจ้งเลยนะ ก่อสร้างถนนสี่เลนครับ ยิ่งมีการก่อสร้างข้างทางสองข้างทางนี้เราต้องแบบยิ่งระมัดระวัง ต้องระมัดระวัง เดี๋ยวก็มีหิน เดี๋ยวก็มี รถไถรถ พ่วง เดี๋ยวก็มีเนี่ยครับ รถเกรดอย่างเงี้ย เทรลเลอร์คันนี้สีแดง ไม่ใช่รถพ่วงคันนี้สีแดง นี่หลากหลายสี สีชมพูก็มีนะครับ สีฟ้า โอ้สวยๆทั้งนั้นนะ ดูรถแมคโครอยู่บนดอยนั่นนะครับ แบบพังดอยลูกนี้ลงมาเลย เพื่อที่จะทำถนน แต่ว่ามันสมควรที่จะทำจริงๆแหละครับ เพราะว่ามันแคบถนนสายเก่ามันนะ ทำใหม่เป็นสี่เลนเนี่ยมันก็ดีครับ เพราะว่าแคบแล้วก็รถมันเยอะด้วยครับ รถเยอะในที่นี้ไม่ใช่มีเฉพาะรถเล็กนะครับ รถใหญ่เขาก็เยอะนะ พี่ๆรถพ่วงเขาก็เยอะ รถสิบล้ออย่างเงี้ย รถเทรลเลอร์ เยอะมาก รถลากอย่างนี้ก็มี เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีหลุมเป็นเป็นช่วงครับ แต่มันมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มี มีไม่กี่หลุม แต่ว่ามันลึกนะครับ ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ตกลงไปมีเป๋เลยนะครับ เสียหลักได้นะครับ อันนี้ทาง โครงการสร้างทางรถไฟครับฝั่งซ้าย คนขับแมคโครนี่ก็เก่ง ปีนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ พังดอยลงมาเป็นลูกเป็นลูกได้ เก่ง นี่ฮะทางมันจะเสียเป็นช่วงๆต้องระวังเลย แต่บางบางหลุมเขาก็เอามาปะแล้วนะครับ บางหลุมก็ปะแล้ว แต่บางหลุมมันก็ยังไม่ได้ปะหลุมที่ไม่ได้ปะบางทีมันลึกมาก อีกสักประมาณสองปีครับสบายครับเป็นจะกลายเป็นถนนสี่เลนไปเลยครับวิ่งสบายวิ่งง่าย ไม่ได้แคบเหมือนอย่างนี้แล้วนะ เห็นไหม รถใหญ่สองคันวิ่งตามกันมา รถทัวร์คัน รถ สิบล้อคันอย่างเงี้ย จังหวะที่เราจะแซงมันยากนะครับนครชัยทัวร์ ราชสีมา ก็ก็เลยแนะนำว่าก่อนที่จะขึ้นดอยขึ้นภูเขาลูกเนี้ย ถ้าอยู่ทางลาบถ้าเจอรถพ่วงรถอะไร รถใหญ่ก็ต้องรีบแซงเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเข้ามาในช่วงของภูเขาจริงๆมันจะแซงยาก รถแมคโครนึงจอดกันเป็นบ้านเล่นเลย <laughs> เออฝั่งซ้ายมือทางรถไฟนะครับ ทรานส์ฟอร์เมอร์เยอะจริงๆ <laughs> นี่อย่างเนี้ยช่วงนี้ครับโอ้โห เสียมากหลุมหลุมนะฮะ โอ้โหอย่าขับเร็วนะครับนี่นี่ นี่ สุดยอดนะครับ ค่อยๆขับยังแบบ สะเทือนแรงเลยนะถ้าขับมาเร็วๆจะยังไง ลูกปืนลูกหมากพังหมดนะครับ เนี่ย ช่วงนี้จะเสีย ถนนจะเสียมากเป็น เยอะ เยอะเยอะกว่าที่อื่นเนี่ยนะก็เสียยาวด้วย พังเยอะเลย ใครรีบไปก่อนเลยครับผมไม่รีบนะครับ ตามสบายเลยครับอยากแซงแซงไปครับ ถ้าใครจะแซงในช่วงที่จะถึงก่อนจะถึงบ้านแม่ตีบไม่ต้องไปแซงนะครับพูดจริงๆนะครับไม่ต้องไปรีบนะครับเพราะว่าถ้าเลยช่วงของบ้านแม่ตีบไปมันก็จะกลายเป็นถนนสี่เลนนะครับ ให้ไปแซงจังหวะนั้น จะปลอดภัยกว่าบางคนรีบแซงในจังหวะนี้ครับ จังหวะที่เป็นสองเลนเนี่ย เนี่ยบางคนรีบแซงแต่คนคนที่ไม่รู้ก็ก็ว่าไปอย่างแต่คนที่รู้แล้วรีบแซงอันนี้อันนี้ไม่ไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะรู้รู้ก็รู้อยู่แต่ว่าถ้าเลย จุดตรงนี้ไปสองเลนตรงนี้ไปมันจะกลายเป็นถนนสี่เลนเราแซงเราไปแซงตอนนั้นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องแซงตอนนี้นะครับ ทำตัวรีบไม่ได้ครับขับรถถนนเส้นนี้นะครับ นะครับตอนนี้เราก็จะถึงบ้านแม่ตีบแล้วนะครับแม่ตีบ อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ ช่วงนี้ถนนจะถนนจะเสียมากนะพังเยอะ โชคตายโชคไม่นิ่มแล้ว สะเทือน สะเทือนแรงเลยนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นตอนนี้ทางรถไฟย้ายมาอยู่ฝั่งขวาครับก็จะน่าจะเป็นการทำ เอ่อทางรถไฟให้รถไฟข้ามถนนเส้นนี้ไปอยู่ฝั่งขวาจากซ้ายไปขวา อันนี้บ้านแม่ตีบครับ นี่เข้าหมู่บ้าน ฝั่งซ้ายมือขวาก็มีหมู่บ้าน บ้านแม่ตีบหลวง โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สิ้นสุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนสองเลน แล้วก็เลยไปหน่อยก็จะเป็นถนนสี่เลนนะครับ จะสิ้นสุดตรงนี้นะครับ คลิปเรา เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนในการเดินทางนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ขอกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมไปทำคลิปถนนหลายๆเส้นนะครับ หลายๆที่ให้ ให้ได้ข้อมูลนะครับ เพื่อเป็นเพื่อเป็นประโยชน์ในการ เดินทางของเพื่อนๆต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ